พากูไปไหนคะ วันนี้เราจะไปเอ่อ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายองค์
ค่ะ
ค่ำไหนนอนนั่น
วันนั้นเลยบอก วันนี้เราจะไป ภูเก็ตนะคะ <laughs> ตอนแรกว่าจะไปภูเก็ตนะคะ แต่ตอน
คิดไปคิดมาแล้ว
แต่พอดูเงินในกระเป๋าแล้ว
เงินในกระเป๋าแล้วชลบุรีค่ะ
ชลบุรีก็พอค่ะ โอเคจบ
โอเค
รับจบนะคะ เราก็จะไปแวะกินข้าวที่อ่างศิลาก่อนนะคะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเช้ามาก
รถก็ติดแล้วค่ะ
แล้วก็ติดนะคะ มึงอย่าไปสอยตูดเขานะคะ <laughs> วันนี้เดินทางไปกับเอบิเกลนะคะ รถไฟฟ้าสีชมพู แมนยูบอกมึงสีอย่างสีชมพู เออ ทำไมมันสั้นจังวะ
กี่มันสั่น
เออโบกี้มันหน่อย น่ารัก
ไฟรางเดี่ยว
ดูมูติมี มันนอกเขากรุง
ว้าวแสงไฟสวยนะ
ว้าว ความรถติด ความรถติดตอนเช้า โอ้ยดีแล้วที่กูอยู่บ้านนอก
ค่ะแล้วพวกเรากำลังมุ่งหน้าไปสัตหีบนะคะเกาะแสมสารเนาะเดี๋ยวข้ามเรือไปเที่ยวกัน แต่ว่ากว่าจะออกจากกรุงเทพมาได้ก็คือมาดาม จี พี เอส ใช่ไหมหลงอยู่หลายรอบเหมือนกัน แล้วก็เสียค่าทางด่วนเยอะด้วยนะ
ค่าทางด่วนสุดท้าย หกสิบบาท หกสิบบาท สิบห้า แปดสิบ เอ้ย สิบห้า ห้าสิบ แปดสิบ หกสิบ โอ้โห ไม่รู้ ช่วงนี้ตกเลข ตอนนี้ถึงจุดจอดรถตรงก่อนจะข้ามไปท่าเรือนะคะ นี่ท่าเรือของเรา เรือก็จะมีรอบเก้าโมง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เออ สิบสอง สิบสามมั้ง รอบสุดท้าย มึงเสร็จยัง นี่คือบัตรข้ามท่าเรือของเรานะคะ
ต้อง เอส พี เอฟ เท่าไหร่คะถึงจะเอาอยู่
ไม่เอา เอาไม่อยู่ค่ะ ไม่เป็นไรเราดำอยู่แล้ว
สำหรับการเดินทางนะคะ เราก็ปักหมุดใน จี พี เอส เนาะที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยนะคะ จากนั้นก็มาซื้อตั๋วตรงพิพิธภัณฑ์นั่นแหละนะ ผู้ใหญ่ สามร้อย บาท เด็กสองร้อยยี่สิบ
เออ
มั้ง ใช่ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มารอมารอนั่งรอตามรอบเรือนะคะ ของเราก็ เอ่อพอเรือมาเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาบอกนะ ให้ไปรอตรงที่ท่าเรือ
นะคะ
ก็จากนั้นก็จะมีเรือมารับ ซึ่งตอนแรกอ่ะ สามร้อย เราก็คิดว่าเราต้องได้นั่งสปีดโบ๊ทแน่นอนนะคะ ที่ไหนได้ เป็นเรือแบบเรือเรือใหญ่เรือประมงอ่ะ เอออธิบายไม่ถูกนะ
น้ำใสมาก นี่ค่ะ เรือที่จะมารับเรานะคะ ไหนวะ ไม่ใช่ นู่น แล้วเราก็มาจุด มาอยู่ตรงจุดที่มานั่งรอเรือ รอเรือพายไป รอลิงไต่ราว เมื่อวันว่ามีตั๋ว ขอตั๋วหน่อยบอกสิเพิ่นสิตั๋วเฮา บอกตรงๆค่ะ อันว่าสิตั๋ว ไม่ใช่ค่ะ ตั๋วคือสิ่งนี้ค่ะ ticket อย่า
นี่ค่ะก็คือเราขึ้นเรือมาแล้วเนาะแล้วเราก็นั่งกันขึ้นมานั่งที่ชั้นสองนะคะเพื่อที่ข้ามไปแสมสารซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีทะเลใสมากจริงนะทุกคนแต่มันก็ร้อนมากด้วยแหละเออขึ้นมาบนชั้นสองก็เขาก็จะมีชูชีพเสื้อชูชีพให้ใส่นะคะน้ำทะเลอย่างที่เห็นเลยตอนแรกมองไปที่เกาะเนาะเราก็ว่าเออเราก็คิดว่าทำไมมันไม่มีคนเลยคนหายไปไหนหมด <laughs> แล้วก็จะมีพอลงเรือมานะคะก็จะมีรถมารับเราแบบนี้เลยรถก็เรียกรถอะไรอ่ะเออนั่นแหละแล้วเราก็ขึ้นขึ้นไปเขาก็จะพาเราไปส่งยังจุดหมายปลายทางของพวกเรานั่นเองนะทุกคนก็มีเพลงให้ฟังตลอดทางเออนั่งแบบตะตอนยอนไปเรื่อยๆนะคะก็จะผ่านแมกไม้นานาพันธุ์ มีฝรั่งมีอะไรอย่างงี้ มีนักท่องเที่ยวไทย แล้วก็มีพวกเราสองคนและก็มาถึงแล้วจุดนี้เลย คือมันมันว้าวมากเลยอ่ะทุกคนไม่คิดว่าใกล้ๆทะเลใกล้ๆมันจะมีอะไรแบบนี้เราไม่เคยข้ามมาเกาะตรงนี้นะอย่างมากก็มาสัตหีบที่น้ำใสใช่ไหมหาดน้ำใสใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้เขาก็จะมีบริการมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งก็จะมีให้เช่าเอ่อเป็นที่นั่งนะคะแล้วก็มีเป็นเสื่อเนาะก็ที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นอันละสามสิบบาทสามารถอยู่ได้จนถึงจบงานเลย
มึงดูปู ตัวใหญ่มากกูอยากกินปูตัวนี้แหละนี่เรากินปูตัวนี้ <laughs> แล้วทะเลใสมาก
สวยมากค่ะ
ใสมากค่ะ
ใสๆเหมือนหน้า
ว้า หาดหาดอะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะลูกลมลูกลมหาดลูกลมนะมึง
ลูก
ลูกลมเหรอโอเคลูกลูกลมก็ลูกลม โอ้โหกูร้อนเลยทีนี้ ร้อนมึงเราไปเช่าเราต้องไปเช่าวันนี้นะคะ ว้า และนี่ก็คือสภาพอาหารของคนมาเที่ยวทะเลนอกจากกูจะแกะไม่ได้แล้วมันยัง <laughs> โอ้ยเนาะเดี๋ยวก่อนกินเพิ่มพลังก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำ เอบิเกลมึงทำอะไร
ฉันเสาะหาแนวกินอยู่
สหาอะไรกินเหรอคะมึงกินอะไรทำไมของมึงทำได้
ซอก
อ๋อมึงเห็นไอ้กูน้ำแน่
เอามา
ดุงกูโอ้ยอ่ะทำให้เพื่อนหน่อยค่ะ เสร็จแล้ว
ตายสภาพ
เออสภาพมาก แต่ตอนนี้ต้องหลบแดดกันนะ แล้วก็อ่านกินปูตัวนี้มากเลยถ้าได้กินขามันนะโอ้โห ตัวเบลเลอร์เบล่า เดี๋ยวมันจะพาไปชมทะเลนะคะ อันนี้เราก็อยู่ที่แสมสารเนาะ เราแสมสารข้ามเรือมาโอ้ยร้อนมาก ร้อนมากค่ะ
นางแบบท่านหนึ่งอีกแล้วค่ะ ถามว่าร้อนไหม แต่มันสวยเนาะหาดมันใสเนาะน้ำอ่ะ
ทุกคนดูหาดนะขาวมาก แต่มันก็แดดเกินไปไหม แดดเกินไปไหมสำหรับผู้หญิงอย่างเรา เออ ผู้หญิงที่ไม่ได้เตรียมครีมกันแดดมา เข้าโฮมดีกว่า และนี่ก็คือที่ที่เรามาอยู่นะคะ ก็คือว่า เออ สรุปเล่นน้ำไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมานอนกันอยู่ตรงนี้ นอนดูวิว น้ำทะเลดีมาก แต่แดดแรงมากค่ะ เดี๋ยวพามาสัมผัสน้ำทะเลก่อนนะคะ เดี๋ยวหาว่าดิฉันมาไม่ถึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน เขาจะไปดูปะการังตรงนู้น ไปดำน้ำดูปะการังนะคะ ขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นจากตรงนี้แล้วก็ไป ดูตรงโน้น แต่เราไม่ไปนะ เรายอมแพ้ ฝรั่งยังยอมแพ้เลย ฝรั่งเขายังไม่มาตากแดดเลย ฝรั่งยอมแพ้นะ ยอมแพ้แดดเมืองไทย แล้วคนไทยจะเหลือเหรอคะ ตรงนี้ไว้เล่นน้ำแต่น้ำใสมากนะเธอ ข้ามมาเลย เรือ เอ่อสามร้อยผู้ใหญ่สามร้อยนะ เด็กสองร้อยยี่สิบเออแพงอยู่ แต่ก็เขาก็จะมีรอบ พูดไปแล้วใช่ไหม แต่เขาจะมีรอบ เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแบบเนี้ย แล้วก็กลับได้ไม่เกินสี่โมงเย็นนะคะ เหมือนไม่ให้คนนอนที่นี่นะ นี่เลยค่ะ สวยน้ำใส น้ำทะเล อ้าว อ้าว
ฮัลโหล เออใช่เอานั่นแหละ
หมูเกาะ หมู หมูป่า หมูทะเลนะมึง
หมูเกาะ
หมูเกาะ เออ นั่นนั่นมันไปหากินเหล่าสู
หมูเกาะ
หมูเกาะ หมูทะเล โอ้ย พี่มันมาดอมดมเราอยู่นะ <laughs> กลับแล้วนะคะ เข้าฝั่งค่ะ นี่แดดทะเล อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรบรรยากาศของ ศูนย์บ่สวยเอาไหมเด้อ
ถึงฝั่งแล้ว กึดกึด เดินเข้ามาเป็นที่พักเราค่ะ อันนี้ อ่า ห้องเรา ห้องเราติดทะเลนะคะ แต่ว่ามันลงเล่นไม่ได้ถูกไหม ห้องน้ำก่อนหนึ่ง พักที่ เอ่อ
บ้านสัตหีบ
บ้านสัตหีบนะคะ ห้องน้ำก็ทั่วไปนะ
แต่กลิ่นห้องหอมนะ เชิญค่ะ
อืม มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็
เชิญค่ะ
เตียงนอนของเรา เตียงนุ่มไหม ตรงนี้ค่ะ ข้างบน เออ ได้อยู่เด้อ ในราคาสองเอ่อคนละเก้าร้อยบาท เดี๋ยวเรากลับห้องก่อนนะคะ ต้องการ ความเย็น เราจะพาไปเราจะพาไปโยคะนะคะ นี่คือท่าแรกนะคะ เราต้องยกขาขึ้นนะคะ ท่านี้นะคะท่าท่าดัดหลังนะคะ เราก็จัดตามมาเขาเลยนะคะ <laughs> และนี่นะคะท่าขมิบตูดนะคะ <laughs> มึงมาดูมึงมาดูท่าขมิบตูดดิ กูอยากทำท่านี้อ่ะเนี่ย และท่านี้นะคะท่ายิ้มเป้ยๆนะคะโอ้ยทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะคะ เราจะพาเดินไปกินอาหารทะเลที่ร้าน เพื่อนทะเลเออร้านเพื่อนทะเลถ้าเดินไปก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตร แต่ถ้าวิ่งไปก็เจ็ดร้อยเมตรเหมือนกัน <laughs> ถ้าขับรถไปก็เจ็ดร้อยเมตร เดี๋ยวมาดูว่าอาหารจะเป็นอย่างไร ที่ไม่ขับรถไปเพราะว่าเออ มัน มันวันเวเยอะเห็นไหม มันแบบเดี๋ยวห้ามจอดเอ้ยเดี๋ยวห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามตรงไปแล้วไม่รู้เดินไปดีกว่า และเราก็เจอ มึงทุเรียน มึง มึง กินได้สิ อร่อยนะ หอมมากเลย นี่นะคะ อุ้ยดูร้าน ร้านน่ารัก โอ้ยที่วิ่งไปนี่คืออยากได้วิดีโอนี้ เพื่อนทะเลเมือง เมืองเพื่อนกูร้านอาหารชื่อเพื่อนทะเล เออมีมา มีข้าวหมีเมือง คือ นี่คืออาหารนะคะ รีวิวเริ่มเลยค่ะปลากระพง ปลากระพงทอดทอดอะไรทอดน้ำปลา
ว่า
ทำไมทุกอย่างต้องทอดน้ำปลา อ่านเลย
ต้องแลกบัตรก่อนเข้าฐานทัพเรือนะคะ เพื่อจะไปอเมซอน นี่เรากำลังจะเข้าไปในฐานทัพเรือนะคะ เพื่อจะไปกินอเมซอนซีวิว ว้า ด้านในนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องไปอีกประมาณเก้าร้อยเมตรนะคะ ครับ
นู่นหรือเปล่า
ใช่ไหมเห็นไกลๆไม่ใช่ น่าจะใช่นะ
ไม่ ฐานทัพเรือ
อ่าถึงแล้วนะคะร้านอยู่ตรงนี้เองติดทะเลเลยถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ เมซอนที่ติดทะเล อู้ดอกอะไร สวยจัง
ถึงแล้วร้านอเมซอนในตำนานตำนานของเรา <laughs> ตรงนี้มุมมหาชนนะคะ คาเฟ่อเมซอนเนาะก็คือถ่ายรูปไปประมาณ แปดพันสามร้อยยี่สิบ รูป <laughs> ก็วิวมันสวยอ่ะ อันนี้ขึ้นสั่งสั่งแล้วก็เลยพากันขึ้นมานั่งที่ชั้นสองนะคะ ก็จะมีแอร์เย็นๆให้เราได้นั่งพักผ่อนกายานิดนึง เออ แล้วก็เตรียม prop สำหรับถ่ายรูปของเขาของเราก็สั่งเป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำมะพร้าวเพิ่มช็อตกาแฟเนาะที่อเมซอนเขาก็มีเมนูนี้ด้วยเออซึ่งมันก็รสชาติเหมือนกันทุกที่เลย เท่าที่กินมารวมถึงสาขานี้ด้วย และคนนี้เขาทำอะไรคะ นั่นเองเขาจะรีวิว <laughs> เป็นมุมที่สวยงามเขาต้องการความรีวิวนะคะ
ได้กินง่ายบ่
ไม่รู้ว่าจะได้กินตอนไหน <laughs> และนี่วิวชั้นสองดีจริงๆอยากถ่ายให้ดูนะคะ
ดีมากรีเวอร์
ใครอยู่ใกล้ก็แวะมานะ บุกฐานทัพเรือสัตหีบเลย เข้ามาแป๊บเดียวเอง แล้วก็แลกบัตรนิดหน่อย เออ ขับรถเข้ามา เก้าร้อย เมตร ประมาณนั้น
ท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลา อืม เออนี่ก็ได้เอานี่ขาวดำอยู่นี่ จอดได้จอดได้ค่ะจะเชื่อกู
อุ้ยเขาที่ความบ้านเขา ที่จอดรถอีกอย่างเนี่ย
ไปฮะวิ่งฮะ เออ ยัง <laughs> วิ่งทำไมคนร้อน ก็เลยวิ่ง ข้าวหลาม เอาน้ำหนีออกไปว่าไรดอก ไปไหน เออไป มึงไปเหมือนมึงรู้เลยนะ อ๋อกระทู้เข้มสามพักแพ็กลอยโอ้อยากซื้อเยอะแต่ว่ากูไปไกลมาก
ตามไปเลยมันเป็นรูปอะไรมานั่นเป็นที่ทำ
นี่ไง เฮ้ยเสาไฟนวัตกรรมเสาไฟยังวะ
เขาไปเป็นรูปบัตรมาไหม
ว้าวเอออันนี้มันเป็นชายเลน
ใช่ใช่
ชายเลนมันไม่ใช่หญิงเลนอะ เออสวยจังเลย
ฝั่งนี้ก็เขียวนะ
อ๋อเป็นว่านางกินเบียร์ยังไม่แรงเนาะแต่ว่ามันจอดรถก็จะอันตรายเราก็จอดได้อยู่นะเนี่ยมันเขาเห็นไหมเขาตีเส้นเป็นเนี่ยเขาตีเส้นเป็นที่จอดรถ
ตอนเย็นมันจะมีฟู้ดทรัคร้านกาแฟร้านปลาหมึกย่าง
เหรอมึงมากับใครก่อน
ร้านเหล้า เคยมานานแล้ว
เหรอ
ถ้ากลางวันขนาดนี้เขาคงไม่มาตั้งร้านหรอก
ไปสมัครทางร้านเหมือนขนาดนี้ อ๋อสะพานนี่เนาะ
เมื่อกี้เป็นอเมซอนอ่างศิลาใช่ไหม
สะพานแบบโอ้ใช่อเมซอนแบบ
แต่ของเราสวยกว่า
น่านั่งจริงเหรอ
ไม่ของเราไปสตี
อ๋อเพราะว่าคนไม่เยอะเนาะเมื่อกี้คนเยอะมากเต็มร้านแล้ว
คนมากินอะไรร้าน
อันนี้คือป่าชายเลนนะไม่ใช่ป่าหินเลยนะฝั่งนี้ก็เป็นชายเลนนะ ยาวมากนี่คือเมื่อกี้คือเราไม่ได้ถ่ายเนาะแต่ว่าพอขับมามันไม่ยอมสิ้นสุดสักที
เรียก
นี่มีนกนางนวลด้วยมึงไปมาสีขาวๆไปเดี๋ยวไปทำมัน สวยมาก ยังไม่แรงก็สิบรรยากาศดีเนาะมึงมานั่งกินเบียร์เนาะโอ้ใช่เลยกินไม่ได้นะนี่เข้าเมืองเลยจ้ะ